สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องคุณไสยมนต์ดำครับ กับพ่อปู่ใหญ่นะครับ นายกสมาคมฤาษี ชื่อจริงพ่อปู่ใหญ่ ผมกลัวพูดผิดกับทุกครั้งคือปู่ใหญ่
พ่อปู่ใหญ่ มหามุนีเทพเรียกพ่อปู่ใหญ่ง่ายๆ
ครับพ่อใหญ่นายกสมาคมฤาษีไอ้สมาคมฤาษีเนี่ยชื่อสมาคมเต็มไง ชื่อสมาคมเต็มไง มหา
ไม่มีมหาไม่มีมหาสมาคม
สมาคม
เมตตามุนีศิลป์
เมตตา คอยดูแลพฤติกรรมฤาษีที่ออกนอกลู่นอกรอยนะครับ คือเพื่อที่จะคุมให้ฤาษีเนี่ยอยู่ในกฎเกณฑ์ถ้า
และโดนฤาษีโดนกลั่นแกล้งเราก็จะมีทนายฟาร์มไปช่วย
ครับผมครับผม เราจะมาพูดถึงคุณไสยมนต์ดำที่คนปัจจุบันต้องอาถรรพ์ แต่ไม่รู้ตัวมีอะไรบ้างครับพ่อปู่
ตอนนี้สมัยนี้ เขาเชื่อวิทยาศาสตร์แต่บางกลุ่มยังเชื่อไสยศาสตร์อยู่
ครับ ครับ
ไสยศาสตร์นี่มีจริงเป็นสิ่งลี้ลับ
ครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ที่โดนมา
ครับ
ผัวเขาถึงอารวาส
ครับ
ให้หน้าเมียพับ อยากจะตบอยากจะกระทืบอ่ะ
ไม่อยากอยู่ไม่อยากคุยกับเมียเมียเป็นศัตรู
ไม่อยาก ให้เมียเป็นศัตรูสิบจากอดอยากมาด้วยกัน
ครับ
ทนทุกข์ทรมานมาด้วยกัน
ครับผม
แต่อย่างเช่นกี้เนี่ยเขาไปโดนอะไรรู้ไหมกดเต็กเผาไฟ กดเต็กวันพระนะจะออกวันพระมีเหม็นอ่ะเขาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีของผู้ชาย
อาถรรพ์โกเต็กเผาไฟ
แล้วก็
ต้องผู้หญิงคนนั้นต้องมีเมนมาวันพระใหญ่
มีเมนมา
ถึงอาถรรพ์
ใช่ถึงอาถรรพ์
ถ้า วันพระทั่วไปไม่ work
มันก็ไม่เขามันไม่แรงแต่วันพระใหญ่เนี่ยมันแรง
ไม่แรง ครับ
เสร็จแล้วเขาพาเสร็จแล้วเขาไปเอากระดูกไปคุยกับสัปเหร่อ
ครับ
เขาก็ไปขอกระดูกผีตายโหงรถชนตายเรายิงตายเอามา
ครับ
เสร็จเรียบร้อยมาป่นเสร็จแต่แล้วเอาโกเต็กไปตากแดดแล้วมาป่นมาเข้ากันเขียนวันเดือนปีของผู้ชายเข้าไป
ครับ ครับ
แล้วก็ไปให้ผู้ชายกินหวังจะเอาผู้ชายคนนี้มาครอบครอง
การให้ผู้ชายกินนะครับมันไม่มีกลิ่นนะครับเพราะว่าเขาเผาเขาป่นเป็นผงไปหมดแล้ว
เป็นผงโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ครับผม
กินเข้าไปพอกินเข้าไปเสร็จแล้วมันดับกระทั่งอาชีพการงานเลยนะอาชีพการงานเคยเจริญรุ่งเรืองอยู่ก็
ครับ
ตกไปอย่าง น่ากลัวเลย
ครับผม
เสร็จแล้วเขาหากไปแก้ต่างๆนานามา แก้ไขก็ไม่หายไปหาคนนู้นดูไปหาคนนี้ดูแก้ต่างๆนาหาย เลยมาหาพ่อปู่
ครับ
มาหาพ่อปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วพ่อปู่ก็ทำ พิธีกรรม
ครับ
ล้างอาถรรพ์ สวดตัดเวรกรรมให้นอนในโลง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็อาบน้ำ9 บาท
ครับผม
โดย อาบน้ำเก้าบาทเราต้องมีดอกบัวหลวงด้วยนะ
ครับ
เขียนอักขระเวทมนต์ไปอะไรไปแล้วก็สวดเจริญคุณไปแล้วก็สวดคาถาล้างอาถรรพ์ไปต่างๆนานาเสร็จเรียบร้อยก็
ครับ
อาบให้แต่ละคน
นี่นะครับอาถรรพ์ของผ้าอนามัย ผ้าอนามัยเปื้อนเลือดประจำเดือนวันพระใหญ่ แต่ ไอ้กลุ่มอาถรรพ์อีกกลุ่มหนึ่งที่บ้านแตกบาดแตกสาแหรกขาดมีอะไรบ้างครับปู่
บาดแตกสาแหลกขาดไม่คานหักเต่าล้างกระดูกผีไตโหง
ครับผม
เขาจะมาตำรวมกันเผาไฟก่อน ไม่คานหักเผาไฟ
ครับ
สาแหลกขาดไม่เผาไฟเต่าล้างเผาไฟเขาเรียกพญาเต่าล้างตาย
ครับ ใบพญาต้นพญาเต่าล้าง
แต่ต้องเอาตายภายนะ
ตายพาย
พญาเต่าล้างตายภายกระดูกผีไตโหงแล้วก็บาดแตก
ครับ ครับ
บาดแตกต้องไปหาตามวัดต่างๆแล้วก็ประตบ ถุงยางหลังเผาไฟเรียบร้อยแล้วอะไรก็เอาเผาไฟผสมกับอีกที
ครับ
แล้วก็มาตำรวมกันแล้วก็สวด
ครับ
มันมีบทสวดมันอยู่
ครับ
พอบท
สำหรับคนที่เป็นนะครับ
ถ้าสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วจะไปกลั่นแกล้งคนนี้
ปู่เขาไม่กลั่นแกล้งนะครับถ้าเขาจะทำเฉพาะคนที่น้ำตาเช็ดหัวเข่า
ใช่ใช่ใช่
คือเขาไม่ วิชานี้เขาให้ไม่ให้กันง่าย
สมมติบ้านเนี้ยรวยมีเงินร้อยล้านพันล้าน
ๆครับ
เขาแกล้งไปเข้าบ้านหรือบริเวณบ้านเขาไปโรยที่บ้าน ไปโรยที่บ้านหน่อยเดียวคนมันแก้ไม่ได้เลย
ครับ
ตอนนี้เคยมีเงินร้อยล้านพันล้านหมด
ครับ
ลูกเมียแตกแยกครอบครัวแตกแยกลูกไปทาง เมียไปทางผัวไปทางมันจะอาถรรพ์อย่างนั้นเลย
ครับ ครับ
เสร็จวิธีแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้อง
เดี๋ยวก่อนคนทั่วไปรู้ว่าแก้เฉพาะบาดแตกแต่อันนี้มันโดนไปเต็มสูตร
เต็มสูบเลย
แล้วมัน
ทั้งห้าอย่าง
ถ้าไม่รู้แก้ไม่ได้
ถ้าไม่รู้แก้ไม่ได้แก้ไม่ออก
ครับ
บางทีเขาเอาพระไปแก้
ครับ
สวดขาเดียวก็แล้วอะไรก็ได้ก็ยังไม่หาย
ครับ
นะ
อ่ะปู่ถ้าใครเจอโดนอาถรรพ์บาดแตกเนี่ยเขาแก้ยังไงส่วนใหญ่
ส่วนมากส่วนใหญ่เขาที่เขาไปสวดแล้วจะสวดขาเดียวยืนขาเดียวสวดถอน
ยืนขาเดียวสวดถอน เดี๋ยววันหลังผมต้องไปดูว่าเวลาสวดถอนเนี่ยในการสร้างอุโบสถเขายืนขาเดียว
เขายืนขาเดียวสวด
ครับผม
แต่หลวงพ่อปู่นี่
ครับ
ไม่ได้ยืนขาเดียวนะ
ครับ
พ่อปู่ทำพิธี
ครับ
วันเดี๋ยววันไหนจะให้ไปดูที่ ฝั่งหัวลิงก่อน
ที่ฝังหัวลิงก่อน
ใช่ฝั่งหัวลิงสี่ทิศ
ครับ
ฝั่งหัวลิงสี่ทิศเสร็จแล้วก็ทำน้ำมนต์9 บาท
ครับ
ทำน้ำมนต์9 บาทเสร็จเรียบร้อยต้องหาคน9 คน
ครับ
คน9 คนต้องถือบาตรให้พ่อปู่
ครับ
สมมติที่5 ไร่พ่อปู่ต้องไล่ไปขอบขี้5 ไร่ กับผมด้วย
เดินทั้ง5 ไร่เลย
ทั้ง5 ไร่รอบให้รอบที่ไม่ใช่เดินท่านนะรอบ5
ครับผม
ไร่เลยแล้วก็ใช้หางช้างเนี่ย
ครับ
แล้วก็รดน้ำมนต์สวดไปอะไรถอน
ครับ
หมด
นี่นะครับถึงสามารถคือใครบอกว่าวิชาอย่างนี้ คุณอย่าไปท้าทายใครนะ <laughs> ตกมาตายง่าย
บางคนเนี่ยบางคนไม่รู้บางคนนะเอาไปใส่ห้องน้ำ ไปใส่ห้องน้ำแกล้งเนี่ยมันแก้ไม่ได้
ๆปู่ก็ไปแก้ไม่ได้แล้ว
ไปใส่ห้องน้ำมันแก้ไม่ได้มีแก้อย่างได้อย่างเดียว อย่างที่เราบอกเนี่ยฝั่งโหลิง
อ่า
ฝั่งโหลิงสี่ทิศสี่หัว
ครับ
แต่เราต้องไล่สวดไล่ตั้งแต่บุรพาอาคเนย์ทักษิณนรดีปัจฉิมพยัพอุดรอีสาน
ครับผม
เราก็จะสวดอย่างนี้ตลอดไป
ครับ
สวดเสร็จแล้วพลิกแผ่นดิน
ครับ
พลิกแผ่นดินขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาน้ำมนต์
เก้า
ที่เราทำ9 บาทเนี่ยแล้วก็ไปรดทำพิธีต่างๆให้ถอนพัดถอนของเสร็จเรียบร้อยและอะไรแล้วแล้วก็อัญเชิญพลิกแผ่นดินใหม่
9บาท ครับ ครับ
พลิกแผ่นดินใบแผ่นดินนั่นก็สิ่งที่ไม่ดีออกเราก็จะเตรียมผ้าขาวนะห่อสี่มุม
ครับ
เรียกสี่มุมเอาแต่ห่อผ้าขาวแต่ละมุมละมุมเราก็อัญเชิญสิ่งที่ไม่ดีจะบาดแตกสลายขาดไม่ขาดหักเตาล้างกระดูกผีได้โหงขนไม่เก่าขนไม่แก่กระดูกดั้งกระดูกเดิมพระรุดมานี้ขอให้ไปอยู่วัดนะ เราก็จะเรียกวิชา ก็ใส่ห่อใส่ห่อแล้วก็มาไว้วัดที่มาไว้วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมีกล้วยหวีหนึ่งนะมาคู ทำมี ถาดสามเหลี่ยมอะ
ครับ
ทำด้วยกาบกล้วย
ครับ
แล้วก็มาไว้ที่วัดเชิญมาอยู่ที่นี่ซะอย่าไปยุ่งไปยั่นแล้ว
ปู่ปู่ชาวบ้านทั่วไปไม่เชื่อคนทั่วไปไม่เชื่อแต่ทำไมพวกมหาเศรษฐีเขาเชื่อคือคนชาวบ้านอย่างเราเนี่ยครับ ไม่ค่อยมีคนเชื่อ
เรารู้
แต่เศรษฐีมหาเศรษฐีเท่านั้น
ใช่เชื่
ที่เชิญไปทำ
อที่เชิญไปทำไม่ใช่อย่างงู้นนะ
อ่า
อย่างคนจีนอ่ะ หรือจะเป็นเวียดนาม
ครับ
หรือจะเป็นเกาหลีสิงคโปร์ ไต้หวันทำไมขึ้นเครื่องบินมาโดยตรง
ครับ
มาหาพ่อปู่โดยตรง
ครับ
บางคนเชิญพ่อปู่ไปโดยตรงเลยทำพิธีเดียว
ครับ
ทำไมเขากล้าเชิญจ้างเราขึ้นเครื่องบินไปทำแล้วเขาได้ผลถ้าไม่ได้ผลเขาไม่เอา
อ่า ครับ
ของอย่างนี้
แต่ เนี่ยถ้าอยู่เมืองไทยส่วนใหญ่เศรษฐีทำ ครับ
คนจนไม่มีมาทำในประเทศไทยน้อยคน
ไม่ใช่ปู่เรียกแพงนะครับแต่คนไทยคนไม่คนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยเชื่อแต่มหาเศรษฐีนี่
เชื่อ
เชื่อหัวปักหัวปั๊มเลยมันเกิดอะไรขึ้นปู่
คือคนที่มั่งมีสีสุขร่มเย็นเป็นสุขพระทำให้เขาดี
ครับ
ปากต่อปากกันกุศลเขาไอ้เพื่อคนรวยจะเป็นกลุ่มกัน
ครับ
เป็นกลุ่มเป็นก้อนฐานะจะมีก็เหมือนแหละคนเรามีปิกอัพก็คบพวกปิกอัพด้วยกันคนมีรถเก๋งจะคบรถเก๋งด้วยกัน
อ่า ครับ
ไอ้คนมีรถเบนซ์จะคบด้วยกันพวกปูเช่พวกไอ้อะไรเขาจะคบด้วยกัน
ครับ
ที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้คนจนคนอะไรมันก็นึกว่าเราทำแพง
อ่า
มันนึกเราจะมีให้เขาเลย
อ่า
ทำไปแล้วมันจะจริงไหมจะหลอกเงินเราไหม
อ่า
มันเป็นงั้นเขาไม่กล้าที่จะมาทำกับเรา
ครับ
ทีนี้เขาก็ไปหาพวก ต่างๆนานาไปทำ
ครับ
โดนหลอกมั่งอะไรมั่งพาไม่ดีได้ไม่ดีแล้วก็ด่ารวม
ครับ ครับด่ารวมว่า
ไอ้ฤาษีพวกไอ้ฤาษีนักพจน์ต่างๆมันหลอกลวงมันทำไม่จริง
เหลวไหล ครับ
มันอยู่ในทุกข้าว
ครับ
ที่จะมาหลอกมาลวงได้อะไรได้แต่พ่อปู่กล้าการันตีว่าทำได้ต้องดี
ครับ ครับ
ทำแล้วต้องสำเร็จ
ครับ
ประสบโชคลาภมหาสำเร็จ
ครับ
แพทย์ตรวจตัดเวรแต่การสมมุติใครทำแท้ง เด็กนี่เราจะสวดเด็กค่อยๆออกจากตัวจะรู้เลย
ครับ
เราไม่ได้เก่งนะ
วิญญาณเด็กจะเกาะร่างกาย
จะเกาะร่างตายจองร่างจองเพจไปคือว่าไงยังไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลย
ครับ ครับ
ทำแท้งเขาตายแล้ว
ครับ
บางทีเป็นเขาเอามาให้พ่อปู่มาก่อนเอามาให้พ่อปู่เยอะ8 เดือน9 เดือน
ครับ
ตอนหลังพ่อปู่เอาไปฟังไม่เอา
ครับ
ส่งวิญญาณหมดพ่อปู่ไม่เล่นเรื่องนี้แต่ช่วยได้ช่วยแก้ได้ช่วยสวดได้ช่วยเสริมมาบารมีได้เบิกบุญตั้งอดีตชาติคุณสะสมบารมีตั้งอดีตชาติภพไหนภูมิไหนมาดุลดวงชาตินี้ให้ชีวิตดีวันดีคืนตัวขัดตัวเนียงตัวกักตัวกันก็มาลายให้สิ้นไป
ครับ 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 ครับ
มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นเป็นมหามงคลการสวดในหมายความละเราต้องสวด
ครับ
คนเรามีสี่ทูตเจทูตเทวดาปกปักรักษาอยู่
ครับ
พอเราสวดนี้จิตเราก็ต้องรู้
ครับ
ว่าไอ้ปู่คนนี้สวดอันไหนเข้าไป
ครับครับ
ใช่ไหม บางคนใช้มนต์ดำไปอะไรแต่เราพ่อปู่ไม่เอาไม่เล่นมนต์ดำ
ครับ
พ่อปู่จะใช้พุทธคุณอย่างเดียว
ครับในหมู่ฤาษีส่วนใหญ่ใช้มนต์ดำหรือใช้พุทธคุณ
มัน พุทธคุณมันมีถึง 80% มนต์ดำมีแค่ 20% แค่นั้น
ครับ ครับ ครับ
บางคนเขาเรียนมามันมีอวิชชา
ครับ
หมายความว่าไปอีกคนนี้จะไปแย่งผัวคนนั้นคนนี้จะไปแย่งผัวคนนี้
ครับ ครับ
นะเพราะคนดำมันกินของไม่ดี
ครับ
อย่างเนี้ยมีเมียอยู่ด้วยกันดีๆเมื่อกินโกเต็กเผาไฟเสร็จแล้วอาจารย์ทำกูกระดูกผีที่ผมผสมกินกันไปแล้ว
ครับ
เราก็ไม่รู้ใครมาทักท้วงเราไม่รู้เจตใจเรารักเขาอย่างเดียวอยากจะไปหาคนนั้นคนเดียวอะไรคนเดียว แล้วกินพวกนี้มันตกต่ำไหมล่ะ
ครับ
ชีวิตเราดีๆตกต่ำวบเลยเนี่ยมากินโกเต็กเผาไฟไปกระดูกผีเตหงไป
นี่เขาชงไว้ในกาแฟเราไม่รู้หรอกเราไม่มีกลิ่นหรอกไม่พวกนี้มัน
ไม่รู้จะไม่รู้เลยสักนิดเดียว
ไม่รู้เลย ครับ อาปู่เรามีวิธีป้องกันเบื้องต้นนะ
ไม่ใช่วิธี
วิธีป้องกันเวลากินของหรืออะไรเนี่ยที่เราไม่รู้จักเนี่ย
เราก็อย่าไปกินกับคนแปลกหน้า
ครับ
หรือลูกเมียเราที่ว่า ในครอบครัวเราอยู่ก็มีความสุขกินกับครอบครัวแต่หมายความเราไปติดเด็กมันเป็นนอนที่ไปบีบไปนวด
เนี่ย
หมอนวด อ่ะคุณพี่วันนี้เอากาแฟให้กินนะ
อ่า
พี่เอาเบียร์สักหน่อยไหมแก้ว เราก็ไม่รู้แล้วมันผมเคยไปน้ำมา
อ่า
มันจะเอาเราเห็นไอ้คนนี้รวย
อ่า
โอ้ใส่ทองเต็มตัวมีเงินเยอะแยะ
ผัวคนไหนที่ติดหมอนวดนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้
อาจจะเป็นอย่างนี้เป็นหลงมานวด
ครับ
แค่นั้นแล้วไปเจอผู้หญิงเด็กๆแต่เนี่ยมันต้องการผู้ชายมากมายไกลกองยิ่งเด็กมันอยากได้ผู้ชายแก่ๆรวยๆเด็กมันต้องการผู้ชายที่มีเงินหรืออายุเท่าเทียมกันต้องการไอ้คนนี้มาครอบครองคนเดียว
รวย ครับ ครับ
มันก็ทำพวกนี้สรรหาไอ้คนนี้ไปในเมื่อกูเสียตัวให้มึงแล้ว
อ่า
กูก็อยากได้มาครอบครองมึง
อ่า
กูอยากกู้ฐานะกูเวลากูไปบ้านกูจะมีรถอาพาธไปนะจะมีฟอร์เนอร์ไปนะจะมีรถเบนซ์ไปนะใช่ไหมมันก็อยากไปโชว์พ่อแม่ญาติพี่น้อง
อ่า ครับ ครับ อ่า
ไอ้พวกนี้ก็ลงทุนทำ ไปลงทุนมาไปทำกับไอ้นักพจน์ต่างๆนานา
อันนั้นเขาทำถึงนะเราจะประมาทเขาไม่ได้เหมือนกัน
ประมาทไม่ได้เขาทำถึงหมายความว่า
อ่า
เขาเรียนคนละแขนงมา
ครับผม
พ่อปู่มีแต่แก้
ครับ
ให้ทำ
ครับ
มันมีเหมือนเหรียญสองด้านอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมดีกับชั่วมันต้องคู่กันขาวกับดำต้องคู่กันไม่งั้น
ครับ ครับ ครับ
มันจะเป็นประเทศไทยมางี้ทุกวันทุกวันนี้ไม่ได้หรอก
นี่
เพราะดึกดำบรรพ์วิชาเนี้ย เมื่อก่อนไสยเวท
ครับผม
สมัยนี้ไสยศาสตร์
ครับ
แต่มันอยู่คู่กันยังมีคู่กันตลอดไปแค่นั้นอ่ะ
ครับ
แต่ที่พ่อปู่พูดในความว่าใช้วิจารณญาณในการฟัง
ครับ
นะแต่ก็เราอย่าประมาท แค่นั้นและผู้ชายทุกคนเนี่ยคนมีผัวดีๆอะไรดีๆอ่ะ
มีเมียดี
มีเมียดีๆมีผัวดีๆบางครั้งอ่ะ มันจะมาเล่คนเอาเมียเราเอาผัวเราก็ได้
ๆครับ
อย่างนั้นพ่อปู่จึงเตือนว่า
ครับ
เวลาออกนอกบ้านไปต่างๆนานาหรือใครจ้องมองพูดทำทักลิ้มกระเลียเรามองตาเราก็รู้แล้ว
ครับ
เวลาเขาใส่ของให้ใส่น้ำให้กินพยายามอย่ากินเขา
ครับ
หรือกับข้าวต่างๆนานาถ้าจะกินเขาเราก็ พูดมากๆเราเมื่อเราไม่นั่นก็พุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิปัดสิ่งที่มีออกไปนะ
ครับ
ไอ้ให้ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟร่างกาย
พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ
ปัดที่จึงทำของที่มีดีมาจะเป็นดนดำเลขคนต่างๆให้ออกไป
ครับ
เพราะตัวคนเราจะมีสี่ทูตเจทูตเทวดาฟ้าดินปกปักรักษาอยู่
ครับ
อันนี้ก็ช่วยได้เป็นแค่ส่วนนิดเดียว
ครับผม
บางคนเขาวิชาแรงเนี่ย เช่นเขมรกะเหรี่ยง
และใครบอกว่าไม่มีไม่มี
พม่า
ทุกวันนี้ยังมีอยู่จริงนะครับ
มีอยู่จริง
ครับผม
อย่างเมื่อเช้าเห็นไหมที่มาเห็นไหมเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหไปแก้ทั่วหมดไม่หายแต่มาหาที่พ่อปู่
ครับผม ครับ ครับ
รักเมียเหมือนเดิม
ครับ
อะไรเหมือนเดิม เนี่ยก็ถึงมาอาบน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งเขาบอกอยากให้ได้
ครับ
1,000,000%
อ่า
แล้วก็บอกเฮ้ยนี่มันก็หมดไปแล้วนะ
ครับ
ที่ช่วยไปเนี่ยนะพ่อปู่อยากอาบน้ำ9 บาทมึงรู้ไงกูอาบน้ำ9 บาท เพราะมีคนเก่าๆแก่ๆเขาบอกว่าพ่อปู่นี่ทำน้ำมนต์อาบน้ำ9 บาทแล้วดีสุดยอดจริงๆเลยแล้วก็ทำให้เขานะ
ครับ ครับ
อาบน้ำ9 บาท
นี่นะครับ ที่ใครไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ ไม่เชื่อไม่ต้องดูนะครับ แต่ถ้าไม่เชื่ออาจจะเสียหายอยู่
ถ้าไม่เชื่อออกไปอย่าไปดู
<laughs> ครับผม
กดพักกดเลย
กดเลย
ไม่ต้องเข้ามาดู
ครับผม
แต่ถ้าเชื่อมาหาพ่อปู่
ครับผม
อ่ะบอกเบอร์หน่อย
ก็ บอกเบอร์หน่อยเบอร์อะไร
098
098
641
641
4896 ครับ
4896 นะครับ เบอร์น้องบอสนะครับ
บอส
เนี่ยน้องบอสลูกพ่อปู่ใหญ่
ครับผม
คนที่18
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
บอลเปิดไฟเนี่ยติดไหมหรือไม่
เนี่ยเปิดแล้วเนี่ย
เปิด ไม่ติดเลยล่ะ
เหมือนไฟไม่พอ ใครไปนั่นปะ
มันช็อตตรงไหนบอลนะ
ต้องไปดูข้างนอกเพราะว่าสายมันไม่ค่อย